สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีตุลลัคนาตุลค่ะ ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายนนะคะ ก็ อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมค่ะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไมค์แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ค่ะ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่นะคะ ที่ไมค์กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้ค่ะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัว ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลค่ะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองที่มาส่องชาวตุลเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวราศีตุลลัคนาตุล คุณเจออะไรมาบ้างนะคะ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ ขอดูอดีตหน่อยนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่หนึ่งไม้เท้าค่ะ ไพ่หนึ่งถ้วยนะคะ Strength ค่ะ และเป็นไพ่แปดไม้เท้า ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาเนาะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู โดดเด่นในชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ มีชาวธาตุน้ำค่ะ กรกฎมีนพิจิก อาจจะเป็นชาวต่างชาตินะคะ ต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษา คุยกับใครก็ได้ ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลบางคนนะคะ อาจจะพบเจอพูดคุยทำความรู้จัก เป็นการเริ่มทำความรู้จักกับใครสักคนหนึ่ง อาจจะคุยออนไลน์ก็ได้นะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะ หรืออาจจะเป็นคนที่มีความต่างกันทางด้านของอายุ ศาสนา วัฒนธรรมประเพณี ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิต อ่ะ ประมาณนี้ที่แตกต่างกันนะคะ แต่มันเป็นการ เขาเรียกว่าเป็นการทำความรู้จักกันเบื้องต้นนะ ในอดีตที่ผ่านมา ซึ่งเป็นความรู้สึกที่ดีนะคะ แล้วก็ยังอยากที่จะสื่อสารกันต่อไป อ่ะ ประมาณนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นกับชาวราศีตุลลัคนาตุลในช่วงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เป็นอย่างไรนะ ไพ่ใบแรกค่ะ ได้เป็นไพ่ The Magician นะคะ เก้าเหรียญค่ะ ไพ่เดทนะคะ และเป็นไพ่ The Lover ค่ะ ชาวราศี ตุลลัคนาตุลนะคะ คุณอาจจะคุยกับชาววันพุธค่ะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร ราศีพิจิกลัคนาพิจิก ราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะคะสำหรับชาวตุลนะ ก็มองว่าใครที่ เริ่มต้นคุยกันในอดีตที่ผ่านมาในเดือนนี้นะคะ ก็มองว่ามี คุณกับเขา มีการสื่อสารกันอย่างสม่ำเสมอ นะคะ มีการพูดคุยทำความรู้จักเรียนรู้กันมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่นะแต่สถานะยังไม่ได้คืบหน้าเพราะว่าติดที่ไพ่เก้าเหรียญก็ยังเป็นไพ่ของคนโสดอยู่นะคะ อืม แล้วก็ บางคน อาจจะมีการพูดคุยคร่าวๆนะเพื่อที่จะวางแผนการเดินทาง พบเจอกันแบบนี้ก็ได้ อืม นะคะ แต่สำหรับในความรู้สึกแล้วอะ ไมค์รู้สึกว่ามันเริ่มที่จะเกิดความรู้สึกที่ดีมากขึ้นตามลำดับ อ่ะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะว่าความคิดและความรู้สึกของชาวราศีตุลลัคนาตุล กับคนที่คุณคิดถึงนะคะ ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นใครอยู่ในสถานะไหน ขอให้เป็นคนที่ รู้จักกันและคิดถึงกัน เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่า ความคิดของชาวตุล ความรู้สึกของชาวตุลที่มีต่อคนคนนั้น และความคิดและความรู้สึกของของคนคนนั้นที่มีต่อชาวตุลนะคะ เป็นอย่างไร ขอดูของชาวตุลก่อนนะ ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวราศีตุลลัคนาตุลค่ะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลคุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคนนั้นนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่สิบดาบนะคะ ไพ่ Justice ค่ะ King ถือเหรียญนะคะ และเป็นไพ่สิบเหรียญ ชาวราศีตุลลัคนาตุล ไม่รู้สึกว่าตัวคุณอะค่อนข้างที่จะ อยาก อยากมีความสัมพันธ์ที่มั่นคงกับคนคนนี้ อืม คุณรู้แหละว่ากว่าที่จะไปถึงไพ่สิบเหรียญนะ ไพ่ของครอบครัว ไพ่ของความสัมพันธ์ที่มั่นคงยืนยาว มันต้องผ่านอุปสรรคและปัญหาเยอะแยะมากมาย อืม บางคนอาจจะมีปัญหา ปัญหาที่ติดค้าง ที่ ที่รู้ ที่รู้ว่า มันอาจจะเป็นไปได้ยากในความสัมพันธ์นี้ นะคะ ไม่ว่าจะใครคนใดคนหนึ่งมีเจ้าของแล้ว หรือว่า อยู่ในกระบวนการขั้นตอนของการแบบ ในขั้นตอนของกฎหมายก็มี อืม ที่ยังคาราคาซังอยู่กว่าที่จะมันจะไปถึงสิบเหรียญนั้นน่ะนะคะ ชาวตุลก็รู้สึกว่ามันน่าจะผ่านเรื่องราวและอุปสรรคและปัญหาที่ ที่ค่อนข้างที่จะเยอะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่รู้สึกว่าตัวคุณก็ยังมีความหวัง นะคะ ยังมีความหวังกับคนคนนี้นะ เพราะคุณก็มีความรู้สึกลึกๆแล้วว่า เนื้อแท้ของคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ใช่ แต่เจอกันช้าไป อ่ะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า คนที่ชาวราศีตุลลัคนาตุลคิดถึง คนคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ อัศวินถือ ไม้เท้าค่ะ ควีนถือเหรียญ ของคุณมีคิงถือเหรียญ ของเขามีคิงถือเหรียญนะคะ สามถ้วย และเป็นไพ่อัศวินถือถ้วย มันมีไพ่คู่ขึ้นมาเหมือนกันนะ อืม อย่างที่ไมค์บอกอะ มันเป็น มันเป็นความรู้สึกที่ใช่อ่ะ คนคนนี้แหละที่ตามหามานานอ่ะ คนคนนี้แหละที่ ที่ใช่อ่ะ แต่เจอกันช้าจังอะไรประมาณเนี้ย เออ ซึ่งเขาก็รู้สึกแบบนี้นะคะ เขา รู้สึกอยากจะ อยากจะทำความรู้จักกับคุณมากยิ่งขึ้น ไปในทิศทางที่มันดีนะ อืม แล้วทุกครั้งที่มีการสื่อสาร มีการพูดคุยกัน เขาก็รู้สึกแฮปปี้มากๆ มีความสุขมากๆ เช่นเดียวกัน นะคะ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันนะคะ ซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่า เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ ของชาวราศีตุลลัคนาตุลกับคนที่คุณคิดถึง ในส่วนของเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์เป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกนะคะ คิงถือดาบค่ะ เอาขอโทษค่ะ เป็นคิงถือไม้เท้านะคะ แล้วก็คิงถือดาบนะคะ พูดผิดก็มาพร้อมกันเลยนะ ไพ่ The Star ค่ะ และเป็นไพ่ที่ High Priestess นะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ในส่วนของเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ จะมีการ จะมีการตกลง วางแผนเพื่อที่จะศึกษากันให้ละเอียดถี่ถ้วนมากยิ่งขึ้น เอ่อ จะ มีความคาดหวังในความสัมพันธ์นี้ว่ามันจะเป็นไปในทิศทางที่ดีแล้วก็มั่นคง นะคะ อย่างน้อยนะ อย่างน้อยนะคะ สำหรับใครที่ เอ่อ ทำความรู้จักกันอยู่ ไม่ได้มีปัญหาของ third นะ ก็ยังมีความหวังในความสัมพันธ์นี้ แต่นะ แต่ถ้าหากว่าความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่เป็น third ความสัมพันธ์ที่เป็นตัวเลือกทางเลือก ก็อาจจะมีใครสักคนหนึ่งเลือกที่จะเททิ้งนะคะ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีตุลลัคนาตุลขอคำแนะนำนะคะ คำแนะนำใบแรก The Moon นะคะ เอ่อ Devil ค่ะ สี่ถ้วยนะคะ และเป็นไพ่อัศวินถือดาบ ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะ ไพ่ทาโร่แนะนำว่าถ้าหากว่าความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์ที่เป็น third ความสัมพันธ์ที่ toxic คุณตัดทิ้งได้เลย อืม นะ อัศวินดาบตัดทิ้งได้เลยนะคะ แต่ถ้าหากความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับ เอ่อ รักเราสองสามคน เป็นความรู้สึกที่อาจจะยังไม่ได้แน่ใจ แต่ไม่ได้มีบุคคลที่สามเข้ามามีอิทธิพลนะคะ ดังนั้นไพ่บอกว่าลองนะ ลอง ลองใส่ใจในสิ่งที่ เอ่อ ขาดหายกันไป เติมเต็มกันและกัน สื่อสารพูดคุยเพื่อที่จะเติมเต็มกันและกันนะคะ ประมาณนี้เนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กันมาตลอดสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถ แอด Line ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะ หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลย ไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ